เกิดอะไรขึ้นเมย์
พี่เน่งไปเข้าห้องน้ำนะคะพอเน่งเข้าห้องน้ำก็ร้องอยากจะให้แม่อุ้มทั้งคู่เลย ก็เลยอุ้มคู่เลย คนนึงก็อุ้มเกลอยู่เนาะ ก่อนเขาก็คานมาหาตรงตักเลยนะแล้วก็ร้องให้อุ้ม เกลพอวางปุ๊บเขาก็ร้อง ก็เลยอุ้มคู่เลยเงียบเลย จะไหวไหมเนี่ยถ้าโตขึ้นอุ้ม
ติ๊ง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 
เอ๊
ผมสวัสดีครับอายัง
สวัสดีครับหน่อย
มังกรสวัสดีครับมองกล้องโอ้โหลูกยูทูบเบอร์ก็อย่างนี้แหละรู้งานลุงเน่งเมื่อเช้าเนี่ย
ครับผม
ให้มิเกลดูลายมือย่านก เสร็จแล้วก็ออกไปก็เลยไปซื้อไฟฟ้า ก็เลยขากลับผ่าน หน้าวัดหลวงพ่อพุทธชินราชก็เห็นพระพิมพ์นางพญา สูง109 นิ้ว
ครับ
ที่ตั้งอยู่ สะพานสมเด็จพระนเรศวรก็เลยปู่ก็เลยพาไปไหว้นมัสการพระ
ครับ
พิมพ์นางพญา เสร็จแล้วก็จะเดินออกมาจากอุโบสถเณรบอกว่าโยมเจอมือด้วยก็ได้นะ
อืม
นี่ไง
<laughs> อ๋อ ผมก็ว่าอยู่เอ๊ะเห็นมือย่านกแวบๆไปเขียนอะไรมา
จะเดินออกมาแล้วอะ ลุงเณรบอกว่าโยม
ครับ
เจิมลายมือมีพระคุณเจ้านั่งอยู่
ด้านหน้า
ที่อาสนะ ลุงเณรโยมเจิมมือก็ได้เจิมลายมือเลย
เอ๊ะปกติไม่มีใช่ไหมย่านก
ไม่มี
โอ
ประมักจังใดล่ะนี่
เมื่อวาน้ก็เขียวอีเลยแม่ใส่ตำลึงให้ก็กิน
ยลูก
แซ่บบ่แซ่บบ่ บอกลา
โอ้ย
แซ่บบ่ล่ะ
กินดีแท้เนาะวันนี้เนาะ
บ่แซ่บจังใดล่ะเนี่ย
ขึ้นมาละ100 กรัม
<laughs> อะโวคาโดนี่ยิ่งตัวอันนี้เลยนะเมย์
บำรุง
ครับ
เดียวอาหารว่าง
อร่อยนะน่า
เขาเรียกว่าไขมันดี
อืมไม่คายเลยอ่ะ
แซ่บแซ่บหลาย แซ่บหลายครับโอ้โหอาปาก
ไม่คายเลย มมมม ไม่คายเลย
เอออะไรคลิปวันก่อนเมื่อวานคืออะไร
ทำรอมิเกลตื่น แครอท
โอ้โห มัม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  มัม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  มองหน้ายาก มัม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  มัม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 
เดิน
มัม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 อร่อยไหมคะแซ่บบ่ แซ่บบ่ โอ้ย ไม่ตั้งใจคุณแม่
ลูกศิษย์ยาแห้ง
เมย์เราป้อนไปแล้วไม่ใช่เหรอเมย์
อันนั้นอาหารหลัก
อันนี้
เหรอ
อันนี้อาห
อาหารว่าง
ว่าง แบบจะเป็นพวกผลไม้อย่างเมื่อวานก็เป็นส้มที่เขาให้เขาแบบว่าจับกินเองอ่ะ
อาหารว่าง
ขู่แล้ว แม่ช้าไปหรือเปล่าครับ
เร็วๆหน่อยโอ้นี่
อ๋อขู่แล้ว อ้าว
อร่อยเหรอลูก
มองเลยออกมองเลย
หวังไงอ่ะ ยังไงเนี่ย อารมณ์ดี
มอง
ชื่นใจ เหรอคะได้อาหารว่างชื่นใจ นะ
อร่อยไหมลูก อร่อย
อร่อยไหมครับ
อร่อย
มัมมัม
มัม
มัมมัม มัมมัม
อืม
มัมมัม
ชื่นใจ
มัมมัม
จะเรียกใครก่อนนะ แม่ พ่อ ย่า ย่า เอาละใครจะได้รางวัล
เอาละเอาละ
พ่อ แม่ ย่า ย่า
พิจารณาอยู่
ปู
อร่อยไหม
ปู คนนั้นนะที่เขารับทำอยู่ช่างตั้มช่างตั้มมา ช่างตั้มช่างตั้มค่ะ ค่ะถ้าอยู่ใกล้ๆตรงนั้นนะคะพอดียังไม่ได้เข้าถึงตรงนั้นนะคะ ไหน โอ้ยอยู่กับปูแล้วค่ะจิ้งจ๊ะจิ้งจ๊ะจ๊ะจิ้งจ๊ะจิ้งจ๊ะจิ้งจ๊ะจ๊ะจิ้งจ๊ะจิ้งจ๊ะจิ้งจ๊ะจ๊ะจิ้งจ๊ะจิ้งจ๊ะจิ้งจ๊ะจับมือหน่อยค่ะ มังกรปะจิ้งปะจิ้งปะ ปะจิ้งปะปะจิ้งปะจิ้งปะจิ้งปะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ปะ เก่งมาก
แล้วก็จะไม่ได้
ลองค่อยๆกินดู
นั่งเล่นอย่างนี้ก็ดี
โอ้โห
ลมมา
นั่งเล่นแล้ว
จิ้งปะจิ้งปะจิ้ง
ตัวไอ้ขนตึง
ปะจิ้งปะจิ้งปะจิ้งปะปะจิ้งปะจิ้งปะจิ้งปะปะจิ้งปะจิ้งปะจิ้งปะ
เปลี่ยน
อะไร ทุกคนบอกตาอะไรย่าไม่ใช่ไหลตาอะไร เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเย่ เฮ้ยเย่
ยิ้ม
เฮ้ยเย่
กินไปยิ้มไปละค่ะ
เฮ้ยเย่
แต่ไม่ค่อยอยากให้เขาติดหวานเท่าไหร่
เฮ้ยเย่ เฮ้ยเย่
เพราะถ้ากินหวานมากจะไม่ค่อยดี
เฮ้ยเย่ เฮ้ยเย่ จับมือจับมือ เฮ้ยเย่
แล้วเขาจริงจังในการสวดมนต์
ไม่เกินเลยเล่น
เขาชอบจับมือ
ล็อกส่วนไหนมั่งส่วนไหนมั่งไม่รู้
จับปูมา
พี่เหน่งไปสอนแย่งล็อกส่วนไหน
จับปูมา
เดี๋ยวมาดูกันนะคะย่านกกระตุ้น
นี่ อ่ะ
ให้มิเกลคาน
นี่นี่ นี่นี่
นั่นจับไว้ไหม
มิเกล อึ๊บเอ้ยจีเดียวจังเลย อึ๊บอีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึงโอ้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  อีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง
<laughs>
อีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง
อีนิวาตื่นเต้น
เดี๋ยวหันมาทางนี้
<laughs> เราปีนสิ
อัน นี้ก็ขึ้นทางวิบากนะคะ
ทางวิบาก
ลูกเสือไปทางวิบากเดี๋ยวนะคะเอามาทางนี้ค่ะ อึ๊บ
โอ้ย
อ้าวขึ้นทางวิบากปีนเขาหน่อยค่ะ
จะขึ้นได้ไหมนะ
ปีนเขาหน่อยเร็วเอาปีนเขา ปีนเขาเร็วอึ๊บ
เอาปีนปีนเอา
อึ๊บปีนเขาเร็วอึ๊บอึ๊บอีกหน่อยอีกหน่อย
เอาปีน เอาปีนแล้ว
ได้แล้วขึ้นไหล่เขาได้แล้วอึ๊บอึ๊บอึ๊บเอ้ยใกล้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 แล้วใกล้แล้ว
เอาปีนได้ละ
ใกล้แล้ว
โอ้โหปีนได้แล
เอ้
วโอ้
อเก่งมาก
โห ดูพี่จะดีใจกว่าน้อง
โอ้โหปีนเขาได้แว่นวิเศษใส่ปากเลย
<laughs>
โอ้ยเก่งมาก หลานย่าเก่งมาก
ไม่เกี่ยวค้างคืนนี้ได้แล้วนะ ไม่เกี่ยวค้างคืนนี้ได้แล้วนะ
ยังไม่นอนเลยเหรอ
แครอท
คันไว้
โอ้ย
คันไว้
เอาแครอท
อันนี้คันไว้ไม่ต้องห่วงนะ
แครอท แครอท
ไวไวไวกว่า ไวกว่าพี่ชาย
ไปวับวับวับ
อ่า
ไป
ขึ้นมาขึ้นเขาขึ้นเขานะคะมาขยับถอยนิดนึง
ปีนเขาปีนเขารอบสอง
มาขึ้นเขาค่ะปีน
ปีนเขารอบสอง
วิบากปีนเขาหน่อยค่ะ ปีนเขาใกล้ถึงแล้ว
ไปด้วย
เอาขึ้นเขาค่ะขึ้นเขา
ปีนเขา
ขึ้นเขานะคะ
ขึ้นเขา
โอ้ ยโอ้ยอึ๊บ
ขึ้นเขาขึ้น
ขึ้นเขาอึ
นี่
เขา
๊บ
เขาชิวๆ
ขึ้นเขา
ขึ้นเขา
อยู่แล้ว
ขึ้นเขานะคะ ขึ้นเขาเอาปีนเขาลูกที่หนึ่งเอามา ขึ้นเขาค่ะปีนเขาอึ๊บอีกหน่อยนึงจะถึงแล้วค่ะจะถึงจุดหมายแล้ว
เออ
ปีนเขาค่ะ
นี่ก็ตัวรอด
เออ เออเอออึบอึบ
เดี๋ยวก็เก่ง
อึ บ
เร็วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
โอเค
เป่าปากใหญ่
โอ้ย
จะถึงแล้วจะถึงแล้วเอาถึงแล้วเอาถึงแล้วไม่เอาแล้ว
จะถึงแล้ว
ไม่เอาแล้วหนูไม่ปีนแล้ว
เหนื่อยเหนื่อยแล้วเหนื่อย ฝนตกค่ะ
มาห้าง
มารอเพื่อที่จะไปดูคอกนะคะมือสอง นี่ ใครจะขนคอกในรถเก๋งก็เราเนี่ยแหละ
ผลมาได้ยังไงไม่รู้ ก็คอยคนละทาง
ขนมาจากเซ็นทรัลนะคะใกล้ๆโครงการบ้านเราเนี่ยแหละเขาอยู่ตรงข้ามเซ็นทรัล
4 กิโลเอง
กี่กิโล10กว่ากิโล
ไม่ถึง
10 กิโล
สี่ ไป
จะเอาประตูไว้ไหน
ข้างหลัง อ๋อเสื้อตัวนี้ต้องอยู่ ผมไม่อยู่
มันจะยากตรงที่แบบนี้นะคะมันต้องตรงกันทั้งบนทั้งล่างแล้วถึงจะ ทุบให้มันลงล็อกนะ เฮ้ยก้นใครใหญ่จังเลย <laughs>